อายุเท่าไหร่
อายุ13จะไป14แล้วครับ
พี่ถามกันว่าทำไมเราถึงไม่ได้เรียน
มาหาเงินครับ
เพราะว่าลอตเตอรี่มันจะต้องขายหมดภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง ซึ่งน้องยังเหลืออีกเป็น100 ใบอ่ะ คือคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เนาะ
ครับ
ครับ
มีอะไรเราก็ต้องสู้ต่อไป
ครับ
งั้นพี่เอา10 ใบเอา
ได้ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับพี่เสือมาแล้วนะครับคือวันนี้เนี่ยก็จะสืบเนื่องมาจากใน Facebook นะครับที่ผมได้โพสต์รูปคู่กับน้องที่ขายลอตเตอรี่2คนนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมตรงนี้นะคือวันนี้เนี่ยผมอยากเข้าไปถามและเข้าไปคุยแล้วก็พาน้องไปทำกิจกรรมอะไรนิดหน่อยนะครับคือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมควรนำเสนอให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีและข้อเสียอะไรเดี๋ยวไปคุยกับน้องดีกว่าเพราะว่าผมนัดน้องมาแล้วนะไปจะไปเจอน้องดีกว่านะ อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างอ่ะทีละคน
สวัสดีครับ
ผมชื่อโยครับ
ชื่อโยอ่ะน้อง
ผมชื่อโม่ครับ
ชื่อโม่
ครับ
อันนี้เราพูดอีสานหรือพูดอะไร
ทั่วไปครับ
ทั่วไปคือต้องบอกกันว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรแล้วผมก็ได้เจอน้องเนี่ยโดยบังเอิญนะเราก็เลยได้คุยกันแล้วผมก็เลยนัดน้องมาวันนี้โม่อายุเท่าไหร่
อายุ13จะไป14แล้วครับ
13จะไป14
9ย่าง20ครับ
19ย่าง20ได้เรียนไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้เรียนทั้งคู่พี่ถามกันว่าทำไมเราถึงไม่ได้เรียน
มาหาเงินครับ
คือถ้าเราเรียนเราติดขัดอะไรถ้าสมมติเราเรียนเราก็จะไม่ได้หาเงิน
ครับ
แล้วถ้าเราเรียนเราพ่อแม่เราส่งไหมหรือเราต้องหาเรียนเอง
พ่อแม่ส่งครับ
แล้วทำไมเราไม่เรียนอ่ะ
ออกมาหาเงินดีกว่าครับ
ออกมาหาเงินดีกว่า
ครับ
แล้วเราอยู่กับพ่อแม่ไหม
อยู่ครับ
พ่อแม่ทำงานอะไร
พ่อแม่ก็ขายลอตเตอรี่เหมือนกัน
อ๋อขายลอตเตอรี่เหมือนกันเอาง่ายๆคือมันมีความจำเป็นใช่ไหม
ครับ
ครับ
บางทีน้องก็พูดไม่ได้หรอก <laughs> แต่พี่เข้าใจคือวันนี้เนี่ยผมอยากนำเสนอในสิ่งที่มันดีครับคือถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้เรียน แต่ว่าไม่ได้เอาเวลาตรงเนี้ยไปเที่ยวเตะกินเหล้าเมายาเรากินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
ไม่ครับ
พี่อยากถามว่าเราขายลอตเตอรี่เนี่ย มันเหนื่อยหรือเปล่า
เหนื่อย
ก็เหนื่อยครับ แต่ก็ได้เงินครับ
ที่เราสู้เพราะมันได้เงิน
ครับ
ครับ ต้องอดทนหาเงิน
คือผมอยากจะบอกว่า น้องขายเนี่ยตอนนี้คือน้องเป็นคนที่จังหวัด
จังหวัดเลยครับ
เป็นคนจังหวัดเลยแล้วก็มาขายที่อุดร
จังหวัดเลย
ครับ
ขายจากเรามาอุดรวันที่เท่าไหร่
แล้วแต่วันเรียกมา
อ๋อคือมีผู้ปกครองพามาด้วย
ครับ
ผู้ปกครองก็ขายเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็คือขายใครขายมันในแต่ละวัน แต่คือที่มันเหนื่อยเนี่ยน้องต้องเดินทุกพื้นที่เลย
ครับ
ครับ
เดินอย่างเดียว
ทั่วอุดรเลย
แล้วสมมุติว่าเราขายไม่ได้เนี่ยเราท้อบ้างเปล่า
ครับ
ไม่ท้อครับ สู้ต่อครับ
สู้ต่อไป
ถ้าท้อเราก็จบใช่ไหม
ครับ
แล้วในงวดหนึ่งเนี่ยมีแบบขายไม่หมดไหม
ขายหมดทุกงวดครับ
อันนี้เราขายหมดทุกงวดเรามีไหม
ครับ
มีก็น้อย
มีก็น้อย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งนะครับ แล้วเราใช้เงินกันยังไงปกติสมมุติเราได้เงินมาสักเดือนเนี้ยเราขายได้เงินมาแล้วใช่ไหม เงินส่วนเนี้ยเราต้องไปทำอะไรบ้าง
ให้พ่อแม่กิน
แล้วเราอะ
ก็เอาไว้ใช้ 1,000 2,000
เอาไว้ใช้1,000 2,000ต่อเดือน
ครับ
แล้วของเรา
ของผมเก็บไว้ธนาคารครับ ขายหมดแล้วก็เอากำไรไปฝากไว้ธนาคารครับ เอามาใช้บ้างแต่ไม่เยอะครับ
คือเราต้องใช้อย่างประหยัด
ครับ
ครับ
เก็บไว้ครับ
ปกติเรากินข้าววันละกี่มื้อ เนี่ยที่เรามาขายเนี่ยเราพักกินข้าววันละกี่มื้อกัน
แล้วแต่วัน บางวันก็กินเช้าเที่ยงครับ
ดูจากหุ่นแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> ดูจากหุ่นแล้วเนี่ยเนาะปกติเราได้เงินมาเราไปกินพวกของแพงๆไหม
ไม่ครับ
ไม่เคย
KFC McDonald อะไรอีกอะพิซซ่า อะไรพวกเนี้ย
ไม่เคย
ไม่ครับ แต่อยู่ตามนี้ก็กินอาหารทั่วไปครับ
เหนื่อยเนาะ
ครับ
ขายของ
เหนื่อย
เหนื่อย
ถ้าพี่ขายพี่จะขายได้ไหมเนี่ยเปิดให้ดูหน่อย
ต้องได้ครับ
เนาะ
ครับ
อุ้ยเหลือเยอะเลยวันนี้ก็จะหมดแล้วนี่
ครับ
ถ้าเราไม่หมดอ่ะ
ต้องหมดครับ
แล้วถ้าไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดก็ ไม่ได้เงินกลับบ้านครับ อันนี้เป็นกำไรหมดเลยครับ เป็นเงินผมนะ ขายได้ก็เป็นของผมเลย อันนี้นะ
อ๋อนี่คือเหลือกำไรแล้ว
ครับ
ครับ
ต้องขายให้หมด
ครับ
ไม่หมดไม่ได้คือถ้าพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วเราต้องขายให้หมดภายในกี่โมง บ่ายสาม
บ่าย 3:30
บ่าย 3
ต้องขายให้หมด
ต้องหมดให้ก่อนเที่ยงครับ
ต้องหมดให้ก่อนเที่ยง
ครับ ต้อง
งั้นวันนี้เราต้องลุยลุยถึงดึกเลยเหรอ
ครับ กลางคืนก็สู้เต็มที่ครับ
เคยขายดึกสุดเนี่ยถึงกี่โมง
ของผมเที่ยงคืนได้
เที่ยงคืน
ตามร้านอาหาร
ร้านปิดตอนไหนผมก็กลับห้องตอนนั้นเลย ร้านไม่ปิดก็ขายต่อเลยครับ
อ๋อ โหเท่ากับว่าเราเดินขายตั้งแต่เช้าเลย
ครับ ครับ
เช้ายันเที่ยงคืนนี่ครึ่งวันเลยนะ12ชั่วโมงป่ะบอย
ใช่
12ชั่วโมงเลยนะครับคือคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เนาะ
ครับ
ครับ
มีอะไรเราก็ต้องสู้ต่อไปวันนี้พี่ซื้อคนละ10ใบ
ได้ครับ
<laughs> เชื่อไหมเนี่ย
เชื่อครับ
ไอ้พี่พูดเล่น <laughs> เดี๋ยวพาไปกินก่อนอยากกินอะไรเอาที่แบบยังไม่เคยกินถ้าพี่พาไปกินได้พี่จะพาไปต้องบอกมาก่อนว่าอยากกินอะไร
แล้วแต่พี่จะพาไปกินครับ
<laughs> แล้วแต่พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะให้เลือก KFC พิซซ่า McDonald เอาอะไร
KFC ก็ได้
KFC เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปถึงร้านพี่ให้เองเลือกเลยเองจะเอาเซตไหนหรือจะเอาด้วยกันแต่ต้องกินให้หมดถ้ากินให้หมดก็เอากลับบ้านได้เราอยู่กันกี่คนถามก่อน
อยู่คนละห้องกันครับ
อยู่คนละห้อง
ของผมอยู่กับแม่แล้วก็เพื่อนครับ
ครับ
อ๋อเราอยู่เหมือนกัน
ครับ
กี่คน
ของผม 5
5คน
ของผมอยู่ 4 คนครับ 1 ห้อง
รวมเป็น 9 ห้องนี้เราก็ต้องมีค่าเช่าอีก
ครับ
ครับ
เป็นเดือนครับ จ่ายเป็นเดือน
อ๋อโอเคสรุปว่ากิน KFC นะ
ครับ
เอาให้หมดนะ
ครับ
ไปเราไปเดี๋ยวเราพาน้องไปเลี้ยงก็นั่งคุยกันนะครับผมในเรื่องราวของการใช้ชีวิตของเด็กจริงๆอ่ะอายุ13เนี่ยมันควรที่จะไปเรียนนะถ้าเด็กทั่วไปเนี่ย
ครับ
ควรที่จะไปเรียนเพราะว่าเราขายของเนี่ยได้ตังค์แต่อันนี้พี่พูดในแบบถ้าเราเรียนแล้วขายด้วยได้ไหมมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มันไม่พอเวลาไม่พอใช่ไหม
ไม่พอเวลาครับ
อย่างว่านะเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับมันมาเส้นทางนี้แล้วก็ต้องสู้ต่อ
ครับ
เราไปหากินอะไรแล้วเอาไปขายดีกว่าพี่ไหนพี่ลองสะพายได้ไหม
ได้ครับ
อย่างนี้เหรอ
ครับ
ลอตเตอรี่ไหมครับ <laughs> แล้วเราสอนหน่อยสมมุติว่าเขายืนอยู่เราจะยังไง
รางวัลไหมครับ พรุ่งนี้รวยแล้วครับ
ละ โอ้ย
แบบนี้เลยครับ
อ่ะสมมติว่าพี่ยืนอยู่อ่ะมาขายลอตเตอรี่พี่หน่อยสิ อ่ะพี่ยืนอยู่อ่ะนั่งอยู่นั่งรออยู่เลยนั่งเก๊กอยู่
รางวัลไหมครับ
แล้วก็เปิดให้เขาดู
ครับ
อ๋ออ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปลองขายกันดูด้วยนะครับทุกคนว่าให้พี่ลองขายไหม
ได้ครับ
<laughs> พี่กลัวแบบว่าพี่ไปลองขายเรามีกล้องไงเขาก็เดินหนีเราอีกดิไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแอบถ่ายน้องขายดีกว่า
ครับ
ไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวไปรถพี่เลย โอเคครับตอนนี้เราก็มาที่ McDonald นะครับเพราะว่า KFC เนี่ยมันไม่มีที่จอดรถไปเดี๋ยวเราไปซื้อกันครับผมตามมา โอเคครับทุกคนที่ผมไม่ให้น้องมาด้วยนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของผมวันนี้คือผมอยากเซอร์ไพรส์น้องเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วคือเอาจริงๆอ่ะน้องยิ้มแย้มนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเครียดใช่ไหมบอยเพราะว่าลอตเตอรี่มันจะต้องขายหมดภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงซึ่งน้องยังเหลืออีกเป็น100 ใบอ่ะ ผมเลยจะช่วยได้เท่าที่ผมช่วยนะครับผมจะซื้อน้องคนละ10 ใบเยอะไหม
เยอะดิพี่
คนละ10 ใบเท่ากับว่าผมจะอุดหนุนน้องคนละ10 ใบคือ20 ใบนะครับแต่ว่าผมจะเซอร์ไพรส์ไงคือเราจะพาน้องกินก่อนเนี่ย McDonald เนี่ยก็คือน้องเคยกินไหมน้องบอกน้องเคยกินแต่ว่าแบบนานๆแบบจะกินทีหนึ่งเลยอ่ะคือแบบเหมือนก็ไปสังสรรค์กับที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะควรจะมีอะไรให้ชีวิตบ้างนะที่ทำงานหนักเพราะวันหนึ่งเนี่ยขายกันแบบว่า10 กว่าชั่วโมงเลยนะบางวันก็15 ชั่วโมงคือตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนหรือว่าถ้ามันไม่หมดก็ต้องสู้ต่อนะเราเลือกเกิดไม่ได้แต่วันเนี้ยผมจะเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อคนละ10 ใบโอเคงั้นเดี๋ยวเราผมต้องไปกดตังค์ก่อนผมไม่มีตังค์เหมือนกัน <laughs> ไปกดตังค์ก่อนแล้วก็ไปซื้อ McDonald ให้น้องครับมาโอเคเรากดตังค์มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วก็เราจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเซอร์ไพรส์น้องเพราะว่ามันก็หมดหลายพันอยู่นะไป
ใช่ครับ
ข้าวเที่ยงเวลาเท่าไหร่
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเวลา 4-5 โมงเย็นแล้วเนี่ย กินก่อนเดี๋ยวต้องไปเครียดต่อทำไมถึงเครียดเพราะว่าน้องต้องขายให้หมดนะ
ครับ
ถ้าขายไม่หมดก็ขาดทุน
ได้
เราต้องขายให้หมดไม่หมดยังไงก็ต้องหมดใช่ไหม
ได้
เขาเรียกว่าไม่หมดไม่กลับ คือมันได้เงินนะครับคือผมไม่ได้จะมาบอกว่าฐานะน้องเป็นยังไงแต่ผมอยากบอกว่าน้องขยันน้องทำในสิ่งที่มันดีไม่ใช่ว่าไม่ได้เรียนแล้วแบบทำตัวเสเพอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไงเรายังถือว่าเป็นอาชีพนะ ผมไม่ได้มาสนับสนุนให้ทุกคนซื้อหวยนะแต่ ผมมานำเสนอว่าเฮ้ย น้องไม่ได้แบบ ถึงน้องว่าจะไม่ได้เรียนแต่ว่ายังทำงานที่มันสุจริตแล้วก็เป็นอาชีพได้หาเงินเองได้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้น้องแบบไปลองขายให้ผมดู ว่าถ้ามีลูกค้ายืนอยู่เราจะขายยังไงนะครับไปลองกันเลย โอเคครับเมื่อกี้ก็ให้น้องไปลองขายดูแล้วนะครับตามภาพคืออยากจะบอกว่าถาม10คนเนี่ยอาจจะไม่ซื้อเลยก็ได้สักคน
ครับ
หรืออาจจะถามไปสัก50คนซื้อคนเดียวใบเดียวอย่างนี้
แมน
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องมีความอดทนมากเพราะว่า มาขับมอเตอร์ไซค์วันนี้นะเพิ่งจอดซื้อไม่ใช่เราต้องเดินหมดเลย
ใช่
เราต้องเดินหมดเลยอย่างพี่ถามก่อนน้องขายมาตั้งแต่อายุ15
ว่า
ใช่
ขายมากี่ปีแล้ว
ก็เก็บ3 ปี
3 ปีกว่าๆ3 ปีกว่าๆแล้วนะครับจนขายจนมันกลายเป็นความสนุกเป็นความสุขไปแล้ว
ใช่
น้องขายกี่ปีแล้ว
แค่ได้3-4 เดือนเองครับ
อ๋อเพิ่งมาขายเพราะอายุยังน้อยอายุเท่าไหร่13 13 14ก็ถือว่าน้อยนะน้อยนะครับ13
ครับ 3 จะ4 4แล้ว
14เนี่ยยังเป็นเด็กชายอยู่เลยเอางี้ต่อไปมาขายพี่บ้างคือพี่สมมติพี่นั่งอยู่นั่งกิน McDonald อยู่อ่ะมาขายลอตเตอรี่เอาทีละคนโอเค ขายพร้อมกันเลยก็ได้ขายพร้อมกันแต่มาพูดทีละคน
ครับ
โอเคลองดูนะครับเดี๋ยวพี่นั่งนี่ก็เดินมาเลย
ได้
เอารางวัลนะครับ
อะไรนะครับ
รางวัลครับที่หนึ่ง
พรุ่งนี้รวยแล้วครับพี่ช่วยผมสักเบอร์หน่อย
ด้วยเอา 2332
2332
อันนี้ชุดกี่ใบ
10 ใบ 60 ล้านครับ
60 ล้านเลยเหรอแล้วพี่ถูกอ่ะ
ครับ ถูกก็ได้ 60 ล้าน
ล้านเอาจริง
พี่รวยยับเลย
จริงไหมเนี่ย
ครับ
จริงครับ
โอ้10 ใบ 60 ล้านเลย
ครับ
พี่จะเป็นเศรษฐีอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคอันนี้อ่ะอันนี้เป็นชุดเล็ก
ชุดเล็กชุด2 ใบครับ
อ๋อ
12 ล้านครับ
ปกติ คนหนึ่งเขาซื้อกันกี่ชุดอันนี้เราขายชุดใหญ่ไง
ครับ
อันนี้เราขายชุดเล็ก
ครับ
ปกติคนหนึ่งเขาซื้อกี่ใบ
แล้วแต่คนบางคนก็2 ใบ แล้วแต่บางคนก็5 ใบก็มี
งั้นพี่เอา10 ใบเอา
ได้ครับ
จริงจังไง
ครับ
พี่จริงจังไงเอาพี่เอา10 ใบ
ให้ผมเรียกให้เลยเหรอ
เออ10 ใบอันนี้พี่เอา10 ใบเหมือนกันอันนี้มันหนึ่งชุด10 ใบใช่ไหม
ครับ
พี่เอาเบอร์นี้
แนวป้ายทะเบียนรถผม 23
นี่เอาเนี่ย
ครับ
พี่อยากได้เบอร์เนี่ย
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อวยพรให้หน่อยอวยพรให้หน่อย
ให้ได้ 60 ล้านนะครับรวยๆเฮงๆครับ
โอ้ย สาธุ
ให้ได้รางวัลที่ใหญ่
<laughs> อันที่เหลือเราก็ไปสู้ต่อนะ
ครับผม
ใบครับ ใบ ครับ
ดีใจไหมที่พี่ช่วยเนี่ย
ดีใจครับ
ดีใจ
กว่าจะหาคนได้
เยอะนะเนี่ยพี่จะถูกไหมเนี่ย
เยอะครับ ถูกแน่นอน
ถูกครับ
ถูกกิน
ไม่ถูกตัวท้ายก็ถูกตัวหน้าครับ
<laughs> สาธุ
ครับ
ผมจริงๆผมไม่ได้หวังหรอกนะครับผมอยากแค่คือน้องต้องขายให้หมดอะวันเนี้ยวันพรุ่งนี้วันนี้ผมถ่ายวันที่30กันยายนนะครับเราถ่ายวันที่30พรุ่งนี้วันที่1ก็คือฉลากเนี่ยจะออกแล้ว
ครับ
น้องต้องขายให้หมดก่อนเที่ยง งั้นวันนี้ต้องสู้กันดึกเลยใช่ไหมเนี่ย
ดึกมาก
คือถ้าไม่
ผมหมดก็ขายช่วยแม่
อ๋อถึงบอกว่าขายช่วยแม่อีกอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอาตามนี้แหละ
ครับ
โอเคครับผมรวมทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่ะครับผม
ครับให้รวยเฮงๆ60
ครับ
สาธุ
ล้านนะครับ
ขอให้ถูกรางวัลนะครับ
สาธุให้มันถูกสักทีที่ซื้อ
ครับ
ครับ
มาไม่เคยถูกเลย
ครับ
ต้องถูกครับ
แล้วเรามาลุ้นกันนะครับผม <laughs> วันที่1ว่าเราจะถูกหรือเปล่าโอเคอันนี้ซ้อมซื้อจริงเลยเนี่ยโอ้โห โอเคสุดท้ายแล้วนะครับผมท้ายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ก็อยากบอกให้รู้ว่ามันเหนื่อยเนาะทำงานแบบนี้
ครับ
มีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่อายุใกล้ๆกันที่เขายังเที่ยวเตะเล่นยังไม่รู้เรื่องบ้างไหมอ่ะเอานี่13 ปีเนี่ยม.1
ให้เขาหาเงินดีกว่าครับเลี้ยงครอบครัวดีกว่าครับต้องไปเที่ยวเล่นอย่างคนอื่นครับ
ก็อยาก บอกว่าใช้ชีวิตตัวเองให้ดี อย่าทำไปสิ่งที่เลวร้าย แล้วก็ตั้งใจหาเงิน เลี้ยงดูพ่อแม่ ครับ
เอาเป็นว่าพี่เนี่ยก็ขอให้คิดอะไรเนี่ยก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ
ครับ
เราอาจจะขายตรงเนี้ยเป็นต้นทุนอนาคตเราอาจจะมีกิจการที่มันดีกว่านี้ก็ได้
ครับ
เราเก็บตังค์อยู่ใช่ไหม
ครับ
เก็บอยู่
เราขายได้เราก็เก็บ
ครับ
น้องก็ ส่วนใหญ่ก็ให้พ่อแม่เยอะ
ใช่
ถ้ามีคนอยากซื้อทำไงอ่ะที่ไหนที่เราไปบ่อยที่สุดแบบเวลาประจำแล้วเราไปบ่อยที่ไหน
ก็คือตลาดโพสีตอนเย็น
ไปทุกวันครับ
อ๋อ
นั่งขายทุกวัน
เอางี้นะครับคนที่อยากจะอุดหนุนน้องหรือว่าสนับสนุนน้องนะครับมีรายได้นะครับก็ที่ตลาดโพสีในช่วงเย็นทุกวัน
ครับ
ครับ
เจอแน่
ครับ
เจอแน่ครับ
ๆตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ตั้งแต่
ตั้งแต่
มาเลย
วันมาเลย
เอางวดต่อไปมาวันไหนมาอุดรวันไหน
ประมาณวันที่
ประมาณ 8-9
8-9ครับ
อ๋อ 8-9 เริ่มขายแล้ว ตั้งแต่วันที่8วันที่9ของทุกเดือนเลยเนาะประมาณนี้ก็ขายไปจนหวยออก
ครับ ครับ
โอเค
เจอได้ทุกวันเลยครับ
ฝากน้องๆด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ